สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ วันนี้เช้าวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทย โดยมีผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณนิติการกำลังวันร่วมกันนำเสนอรายการครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ อิสราเอลรุกหนักเข้าเมืองราฟาขณะที่สหรัฐเรียกร้องการปกป้องประชาชน รัสเซียรายงานความสำเร็จยิงโดรนและขีปนาวุธหลายสิบชุดจากยูเครนตก ฟิลิปปินส์สกัดจีนปรับพื้นที่เหนือแนวสันดอนในทะเลจีนใต้ ขณะที่จีนชนะประมูลสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอิรัก ในส่วนของเสริมข่าววันนี้ครับ การเก็บข้อมูลต่างด้าวกระทบชาวเมียนมาในไทยอย่างไร รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐเร่งวิจัยควอนตัมเซนเซอร์ใช้ตรวจสอบตรวจจับความผิดปกติในสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับ เริ่มแรกต้องไปติดตามสถานการณ์การสู้รบที่อิสราเอลเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะทางกองทัพอิสราเอลนะคะก็สู้รบอย่างหนักกับกลุ่มฮามาสทั้งตอนเหนือและตอนใต้ของกาซาในวันจันทร์นะคะขณะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกาซาก็ออกโรงเตือนค่ะว่าตอนนี้กำลังขาดแคลนเชื้อเพลิงสำหรับใช้ในเครื่องปั่นไฟตามโรงพยาบาลต่างๆซึ่งกระทบกับระบบการแพทย์ทั้งหมดนะคะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะพังทลายแล้วค่ะ โดยพยานในเหตุการณ์รายงานว่าเกิดการสู้รบที่ค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองจาบาลียาทางตอนเหนือของกาซาหลังจากที่กองทัพอิสราเอลส่งกำลังทหารกลับเข้าไปในบริเวณนั้นอีกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มฮามาสใช้เมืองดังกล่าวเป็นฐานที่มั่นในการฟื้นฟูกองกำลังนะคะนอกจากนี้มีรายงานการโจมตีอย่างหนักทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินที่เมืองราฟาซึ่งมีพรมแดนติดกับอียิปต์ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐรายงานเมื่อวันอาทิตย์ค่ะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนได้หารือทางโทรศัพท์กับรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟกาแลนด์เมื่อคืนวันอาทิตย์และระบุถึงจุดยืนของสหรัฐเรื่องการใช้ปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินในราฟาแถลงการชี้ว่ารัฐมนตรีบลิงเคนยืนยันถึงเป้าหมายร่วมกันของสหรัฐและอิสราเอลในการปราบปรามกลุ่มฮามาสและเน้นย้ำความจำเป็นในการปกป้องประชาชนรวมทั้งขอให้อิสราเอลช่วยแก้ปัญหาเรื่องการแจกจ่ายความช่วยเหลือให้กับประชาชนในกาซาค่ะคุณนพรัตน์
ครับขณะเดียวกันนะครับกองทัพอิสราเอลได้สั่งการให้ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ราว สามแสน คนในเมืองราฟาอพยพรอบใหม่ไปยังภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก่อนที่อิสราเอลจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปในเมืองราฟาเพื่อปราบปรามกลุ่มฮามาสครับ โวลเคอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ว่าการต่อสู้ที่ดำเนินอยู่ในเมืองราฟาและคำสั่งให้อพยพรอบใหม่กำลังทำให้เกิดสิ่งที่บอกว่าเป็นการย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่อีกครั้งของประชาชนที่บอบช้ำอย่างสาหัสอยู่แล้วและยืนยันด้วยว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้วในกาซาครับ รัฐมนตรีบลิงเคนได้กล่าวในรายการ Meet the Press ของสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี เมื่ออาทิตย์ด้วยนะว่า อิสราเอลยังคงไม่มีแผนชัดเจนในการปกป้องชาวปาเลสไตน์ในราฟาและจัดหาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่คนเหล่านั้น นอกจากนี้ยังไม่มีแผนใดๆเกี่ยวกับอนาคตของกาซาหลังจากสงครามสิ้นสุดลงด้วย รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกล่าวด้วยว่าแม้กองทัพอิสราเอลบุกเข้าไปในราฟาจริงก็จะยังมีสมาชิกกลุ่มฮามาสอีกหลายพันคนที่หลงเหลืออยู่และบอกว่าเราเห็นมาแล้วว่าพื้นที่ทางเหนือที่อิสราเอลใช้ปฏิบัติการทางภาคพื้นดินจัดการไปนั้นกลุ่มฮามาสจะกลับมาอีกในภายหลังเหมือนที่เกิดขึ้นในเมืองคานยูนิสนั่นจึงไม่ใช่แนวทางแก้ปัญหา ในขณะเดียวกันการเจรจาเพื่อจัดทำข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเพื่อแลกกับตัวประกันก็ยังคงไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับโดยนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูก็ยังยืนยันว่าจะไม่ยุติสงครามจนกว่าจะสามารถถอนรากถอนโคนกลุ่มฮามาสทั้งหมดในเมืองราฟาได้ครับ
ขยับกันไปที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะ ทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยเมื่อวันจันทร์ค่ะว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศของตนนั้นสามารถเข้าทำลายโดรน สามสิบเอ็ด ลำ และขีปนาวุธ สิบหก ลูกที่ยูเครนส่งมาโจมตีในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาค่ะ โดยข้อมูลของทางการรัสเซียระบุว่าระบบต่อต้านการโจมตีได้ยิงโดรน เจ็ด ลำ และขีปนาวุธนำวิถี สี่ ลูกตกเหนือน่านฟ้าแคว้นไครเมียที่รัสเซียยึดครองอยู่ และโดรน แปด ลำที่ถูกส่งเข้ามายังเขตปกครองเคิร์สก์ รวมทั้งโดรนอีก สี่ ลำที่พุ่งเป้ามายังเขตปกครองลิเปสก์ แต่จุดที่เป็นเป้าหมายสำคัญของการโจมตีครั้งนี้คือเขตปกครองเบลโกรอดค่ะ ซึ่งอยู่ติดชายแดนยูเครน โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าสามารถทำลายโดรน สิบสอง ลำ และขีปนาวุธนำวิถี สิบสอง สิบสอง ลูกที่ถูกส่งมาโจมตีจุดนี้ได้สำเร็จนะคะ ผู้ว่าการเบลโกรอดกล่าวในวันจันทร์ค่ะว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นหนึ่งวันหลังขีปนาวุธจากยูเครน สังหารประชาชน สิบห้า รายและทำให้มีผู้บาดเจ็บกว่า สามสิบ คนค่ะคุณนพรัตน์
ครับจากที่ยุโรปไปต่อที่ข่าวสถานการณ์น่ากังวลที่เออินเดียกันบ้างนะครับคือมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่คนและได้รับบาดเจ็บหกสิบเอ็ดคนทั้งมีประชาชนไม่น้อยกว่า สี่สิบคนที่คาดว่าติดอยู่ใต้ซากบิลบอร์ดขนาดมหึมาในนครมุมไบประเทศอินเดียที่ถล่มลงมาในวันจันทร์ระหว่างเกิดเหตุฝนตกฟ้าคะนองตามรายงานของรอยเตอร์ที่อ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นครับ พายุฝนที่มาพร้อมกับลมกรรโชกแรงทำให้ป้ายบิลบอร์ดที่ตั้งอยู่ติดถนนที่มีการจราจรคับคั่งในแถบชานเมืองมุมไบถล่มลงใส่บ้านเรือนหลายหลังและสถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เร่งเดินหาเดินหน้า หาค้นหาผู้ที่ยังติดอยู่ใต้ซากอาคารและป้ายแล้ว ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยดับเพลิงตำรวจหน่วยบรรเทาภัยพิบัติและส่วนงานอื่นๆตามการเปิดเผยของ บริฮัมมุมไบ Municipal Corporation ซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาสังคมที่ดูแลเมืองนี้ครับ ในช่วงฤดูมรสุมของอินเดียที่เริ่มต้นในเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีพื้นที่หลายเมืองซึ่งรวมถึงมุมไบมักประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรงและเกิดอุบัติเหตุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสภาพฝนตกหนักเสนอนะครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ ครับก็ไปดูกันที่สถานการณ์ที่ใกล้บ้านเราเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับอินเดียด้วยนะคะ เพราะว่าผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาที่อพยพภัยสงครามกลางเมืองไปยังอินเดียนะคะ ออกมาแสดงความกังวลกับ วี โอ เอ นะคะว่าเริ่มมีกระแสความกลัวในกลุ่มผู้อพยพค่ะว่าจะถูกตำรวจอินเดียจับกุมตัวและบังคับส่งกลับประเทศบ้านเกิด หลังมีการดำเนินการดังกล่าวในรัฐมณิปุระเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทางการรัฐมณิปุระประกาศส่งตัวผู้อพยพผิดกฎหมายจากเมียนมา เจ็ดสิบเจ็ด คนกลับประเทศโดยมีการระบุว่านี่คือเฟสแรกของปฏิบัติการนี้นะคะ เอ็นบิเรนซิง มุขมนตรีแห่งรัฐมณิปุระ โพสต์ข้อความผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันพุธที่แล้ว ว่าขณะนี้มีกำลังกำลังมีการเตรียมกระบวนการส่งผู้อพยพผิดกฎหมายอีกกว่า ห้าพันสี่ร้อย คนกลับประเทศอยู่ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เผยว่าผู้ลี้ภัยเกือบ หกหมื่น คนได้หนีตามยังอินเดียตั้งแต่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนซึ่งชนะเลือกตั้งมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และตามมาด้วยสงครามกลางเมืองที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ อินเดียก็ไม่มีกฎหมายยอมรับผู้ลี้ภัยและไม่ได้ลงนามรับรองอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัยของ ยู เอ็น ด้วยค่ะคุณนพรัตน์
ครับและหลังเริ่มมีการส่งตัวกลับประเทศนะครับผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาในมณีปุระก็บอกกับ วี โอ เอ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนหวาดวิตกกังวลอย่างมากและบางคนก็เริ่มย้ายที่อยู่เพื่อหลบการตามจับของรัฐบาลอินเดียแล้ว องค์กร Human Rights Watch กล่าวว่าทางการอินเดียควรอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยเหล่านี้อาศัยอยู่ในประเทศจนกว่าสถานการณ์ในบ้านเกิดของพวกเขาจะปลอดภัยพอที่จะเดินทางกลับได้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากลหรือ International Commission of Jurists กล่าวว่า อินเดียมีพันธะภายใต้อนุสัญญาฉบับอื่นที่ได้ลงนามไว้ที่จะไม่บีบบังคับให้ผู้คนกลับไปยังประเทศของตนหากนั่นหมายถึงอันตรายต่อชีวิตของพวกเขาโดยคณะกรรมการดังกล่าวยังได้เรียกร้องให้ทางการวีได้ทางการอินเดียนะครับหยุดส่งตัวผู้ลี้ภัยเมียนมากลับประเทศด้วย วีโอเอ ได้ติดต่อไปยังรัฐบาลมณีรัฐมณีปุระและมุขมนตรีแห่งมณีปุระเพื่อขอสัมภาษณ์นะครับแต่ก็ไม่รับการตอบกลับขณะจัดทำรายงานนี้ ยังเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับสถานภาพของชาวเมียนมานะครับการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์ของแรงงานต่างด้าวในไทยได้รับการยกย่องในประเทศอื่นนะครับแต่กลับสร้างความกังวลให้กับพลเมืองชาวเมียนมารวมทั้งนักเคลื่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆและคุณนิติการกำลังวันมีรายงานจากเคียนาดันเคน Radio Free Asia นะครับมานำเสนอถ่ายทอดครับ
ค่ะประเทศไทยนำร่องโครงการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลหรือ Biometrics ของแรงงานต่างด้าว ห้า จังหวัดนะคะ ได้แก่ตาก สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรี และกรุงเทพมหานคร เพื่อหวังปรับปรุงบริการด้านสุขภาพให้กับพลเมืองชาวเมียนมาและบุคคลไร้สัญชาติ ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่มีการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ ข้อมูลทางชีวภาพที่ได้มีทั้งการสแกนใบหน้าและม่านตา เก็บข้อมูลจากบุคคลต่างด้าว หนึ่งหมื่น คนโครงการนี้ได้รับการยกย่องในเรื่องการแก้ปัญหาในการระบุตัวตนของคนต่างด้าวนะคะ แต่ว่าการเดินหน้ามาตรการดังกล่าวของรัฐบาลไทยกลับสร้างความกังวลให้กับนักเคลื่อนไหวในเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลของกลุ่มคนเหล่านี้ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้ก็คือมาจากกรมควบคุมโรค ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ เน็กเทค และสภากาชาดไทย ซึ่งเป็นกำลังหลักในการเก็บข้อมูลเพื่อที่จะใช้แจกจ่ายวัคซีน เอช พี วี และโควิด สิบเก้า ที่ยากต่อการส่งมอบวัคซีนให้กับคนต่างด้าวในประเทศไทยนะคะ นายชัยวุฒิวิวัฒน์ชัยผู้อำนวยการ เน็กเทค ได้ให้ทัศนะกับ Radio Free Asia ว่าการให้วัคซีนจะต้องให้อย่างน้อย สองถึงสาม โดสต่อคน ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรู้ว่าแต่ละคนได้วัคซีนไปแล้วกี่เข็ม จึงจะสามารถฉีดเข็มต่อไปได้อย่างเหมาะสม การประกาศความสำเร็จของกรมควบคุมโรคในโครงการนี้ก็นำไปสู่การประกาศแผนกับสื่อในประเทศไทยนะถึงการขยายโครงการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลของแรงงานต่างด้าวในจังหวัดอื่นๆ ซึ่งสร้างความกังวลให้กับกลุ่มนักเคลื่อนไหวค่ะ เพราะว่าโครงการนำร่องดังกล่าวนี้ตั้งเป้าจะเก็บข้อมูลของบุคคลต่างด้าวราวหนึ่งล้านคนใน ห้า จังหวัด ซึ่งใน สาม จังหวัดที่น่าสนใจอย่างตาก สมุทรสาคร และประจวบคีรีขันธ์นั้น เป็นบ้านของชุมชนชาวเมียนมาครอบคลุมตั้งแต่นักเคลื่อนไหวผู้ที่ออกจากงานเพื่อประท้วงรัฐบาลทหาร ไปจนถึงผู้ลี้ภัยและแรงงานค่ะคุณนพรัตน์
ครับและทางการไทยและนักเคลื่อนไหวแสดงทัศนะเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนี้อย่างไรบ้างครับ
ในมุมมองของทางการไทยก่อนนะคะ นายแพทย์พิชิตศิริวัลรองผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ให้ความเชื่อมั่นว่าโครงการนี้เป็นไปโดยความสมัครใจค่ะและระบบสาธารณสุขของไทยนั้นจะไม่ปฏิเสธการรักษากับผู้คนที่ไม่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการนี้โดยบอกกับ Radio Free Asia นะคะว่าเมื่อเข้ารับการรักษาเจ้าหน้าที่จะสแกนใบหน้าและม่านตาของผู้ป่วยที่ไม่มีเอกสารเข้าเมืองตามกฎหมายหรือผู้พลัดถิ่นในศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ต้องการวัคซีนแล้วจากนั้นก็จะให้เลขยืนยันตัวตน สิบสาม หลักสำหรับแอปพลิเคชันหมอพร้อมแต่ว่าถ้าไม่สะดวกใจจะให้ข้อมูลก็ปฏิเสธได้แล้วก็ยังคงได้รับบริการสุขภาพต่อไปแต่ปรากฏว่านักเคลื่อนไหวบางคนก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าข้อมูลไบโอเมตริกของกลุ่มคนเปราะบางเหล่านี้จะปลอดภัยในแง่ของการบันทึกหรือว่าการเก็บข้อมูลหรือไม่อย่างไรเพราะว่าโฆษกโครงการอินเทอร์เน็ตของเมียนมาที่เป็นกลุ่มเก็บข้อมูลด้านอินเทอร์เน็ตนะคะมองว่าการรวมศูนย์ของข้อมูลส่วนบุคคลในไทยเป็นปัญหาสำหรับพลเรือนชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสิ่งนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลในระดับหนึ่งและไม่รู้ว่าข้อมูลนี้จะแบ่งปันอย่างไรแต่สำหรับผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาแล้วรู้สึกกังวลอย่างยิ่งว่าข้อมูลลักษณะนี้จะถูกแบ่งปันให้กับหน่วยงานอื่นๆโดยเฉพาะกับทางการเมียนมาค่ะคุณนพรัตน์
อืมพูดถึงประเด็นนี้แล้วมีการพูดถึงข้อกังวลในเรื่องของการแบ่งปันข้อมูลกับหน่วยงานอื่นๆยังไงบ้างครับ
ฟังมุมของทางการไทยก่อนนะคะทางสภากาชาดไทยซึ่งรับผิดชอบด้านการจัดเก็บข้อมูลและวางนโยบายเกี่ยวกับโครงการนี้ รวมถึงวิธีการแบ่งปันข้อมูลอัตลักษณ์ของบุคคลต่างด้าวออกมาปฏิเสธในประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ในความร่วมมือข้ามชายแดน
อืม
ซึ่งรวมถึงโครงการ อี ไอ ดี ของรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยโดยนายแพทย์พิชิตจากสภากาชาดไทยนะคะย้ำว่าข้อมูลม่านตาและใบหน้าจะไม่ถูกแบ่งปันให้กับประเทศหรือหน่วยงานเอกชนใดๆอย่างไรก็ตามทางสภากาชาดไทยยังคงสามารถที่จะแจ้งให้หน่วยงานรัฐหรือองค์กรด้านมนุษยธรรมได้ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการเก็บข้อมูลทางชีวภาพหรือว่ามีเลขประจำตัวสิบสามหลักแล้วหรือไม่ก็ตามแต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาคุณนพรัตน์คือการที่ตำรวจในพื้นที่มีที่มีแรงงานต่างด้าวกระจุกตัวไม่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำต่อบุคคลต่างด้าวในหลายกรณีที่ผ่านมา
ครับ อืม
สร้างความกังวลนะคะว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้จะดำเนินการไปถึงระดับไหนถึงขั้นไหนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่พวกเขาต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปขอข้อมูลจากโรงพยาบาลที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข
อืม
เพราะว่านายแพทย์สุพัฒน์ สุภัทระหาสุวรรณกิจนะคะประธานชมรมแพทย์ชนบทกล่าวกับ Radio Free Asia ค่ะว่าจากประสบการณ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เจ้าที่กองทัพมักจะถามข้อมูลส่วนตัวจากโรงพยาบาลพวกเขามีช่องทางทั้งทางการและไม่ทางการในการหาข้อมูลเหล่านี้พอมีจดหมายจากรัฐบาลเข้ามาทางโรงพยาบาลก็ต้องปฏิบัติตามเป็นหลักนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ทางการไทยเตรียมออกกฎหมายเพิ่มเติมโดยเสนอให้มีการจัดทำฐานข้อมูลระดับชาติสำหรับการตรวจรหัสพันธุกรรมหรือว่า ดี เอ็น เอ แล้วก็ข้อมูลไบโอเมตริกของประชากร สี่แสน รายและผู้ต้องขัง หนึ่งหมื่น รายต่อปีทางสภากาชาดของไทยกล่าวว่าจะไม่ยอมเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยการเปิดเผยข้อมูลจากการสแกนใบหน้าหรือม่านตาแต่ถ้าจำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลก็จะทำต่อเมื่อได้รับคำสั่งศาลเท่านั้นค่ะ
อืม ครับพูดถึงตรงนี้แล้วกฎหมายความเป็นส่วนตัวของข้อมูลไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ถือว่าเป็น ข้อมูลเอ่อเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่นะสำหรับอของไทยเพราะว่านโยบายด้านความเป็นส่วนตัวของข้อมูลของไทยเนี่ยเพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นไม่กี่ปีมานี้แล้วยังมีประเด็นเรื่องการรั่วไหลของข้อมูลครั้งใหญ่เมื่อปี
ครับ อืม อืม
สองพันยี่สิบสาม ก็เลยสร้างความกังวลในหมู่ประชาชนในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลเพราะว่าเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วค่ะทางนายแพทย์สุภัทรเป็นผู้แจ้งเบาะแสของข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านคนที่รั่วไหล
อืม
ซึ่งตอนนั้นทุกคนมุ่งเป้าไปที่แอปพลิเคชันหมอพร้อมคุณนพรัตน์ประเทศไทยก็เพิ่งผ่านกฎหมายความเป็นส่วนตัวของข้อมูลฉบับแรกและฉบับเดียวเมื่อปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง นะคะแต่ว่าผู้วิจารณ์มองว่ายังอ่อนแอไปยังปกป้องข้อมูลได้ไม่เพียงพอและก็ยังมีช่องโหว่คือสามารถนำข้อมูลไปใช้หรือว่าเก็บข้อมูลได้โดยไม่ต้องขออนุญาตด้วยเหตุผลเรื่องการช่วยชีวิตการวิจัยเชิงสถิติผลประโยชน์สาธารณะหรือปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของบุคคลและทำในรูปแบบของสัญญาภายใต้อำนาจกฎหมายเรื่องนี้โฆษกโครงการอินเทอร์เน็ตของเมียนมาก็บอกเลยนะคะกับ Radio Free Asia ว่ามันเป็นกฎหมายพื้นฐานที่ดีแต่ว่ายังไม่มีประสิทธิภาพมากพอ
อืม ครับ
และที่น่าสนใจคือโครงการลักษณะนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับโครงการในบังกลาเทศ
อืม
เพราะว่ามีประเด็นโต้แย้งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของสหประชาชาตินะคะที่บอกว่าข้อมูลตัวตนของผู้ลี้ภัยโรฮิงญาเกือบหนึ่งล้านคนถูกส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่บังกลาเทศและเมียนมาซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้ชาวโรฮิงญาบางส่วนเนี่ยต้องหลบซ่อนตัวไปค่ะคุณนพรัตน์
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองดูนะครับว่า ความสำเร็จในส่วนของประเทศไทยแล้วจะส่งผลกระทบยังไงต่อประชากรเมียนมาซึ่งก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่บ้านเกิดยังไม่สงบดีนะครับ
ค่ะ
เรายังอยู่กันที่เรื่องของเอเชียนะครับแต่ขยับไปทางฟิลิปปินส์กันบ้างกองกำลังรักษาชายฝั่งฟิลิปปินส์ได้รับคำสั่งให้ประจำการในพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณพิพาทในทะเลจีนใต้เพื่อรับรองว่าจีนจะไม่ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพื้นที่เพื่อกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ใดๆเหนือแนวสันดอนซาบรีนาโชจากการเปิดเผยของโฆษกฟิลิปปินส์ในวันจันทร์ครับ เจ้าที่ชายฝั่งฟิลิปปินส์ระบุก่อนหน้านี้ว่าได้ส่งเรือหนึ่งลำไปประจำการที่ซาบรีนาโชที่ซึ่งฟิลิปปินส์กล่าวหาว่าจีนกำลังสร้างเกาะเทียมขึ้นที่นั่นนอกจากนี้ยังส่งเรืออีกสองลำไปหมุนเวียนประจำการในบริเวณเดียวกันด้วยครับ กองกำลังรักษาชายฝั่งฟิลิปปินส์เปิดเผยว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนพบว่ามีซากปะการังจำนวนมากที่ถูกทำลายและถูกนำไปทิ้งบนแนวสันทรายของซาบรีนาโชคาดว่าเกิดจากการปรับขนาดและถมพื้นที่ในบริเวณนั้นครับ ด้านสถานทูตจีนในกรุงมะนิลาก็มีแถลงการณ์เมื่อวันอาทิตย์ว่าจีนมีอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะต่างๆและน่านน้ำในทะเลจีนใต้ยังมิอาจโต้แย้งได้นะครับแนวสันดอนดังกล่าวตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์ครับและเป็นจุดที่ฟิลิปปินส์ใช้เติมเสบียงสำหรับทหารที่ประจำการอยู่ในเรือรบในแถบสันดอน Second Thomas Shoal ที่ซึ่งมีการเผชิญหน้ากันบ่อยครั้งระหว่างเรือจีนและเรือฟิลิปปินส์ครับ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนก็ใช้วิธีปรับพื้นที่ถมทะเลและสร้างสิ่งก่อสร้างทางทหารตามเกาะและแนวสันดอนต่างๆในทะเลจีนใต้ และหลายประเทศกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์สร้างความกังวลให้กับสหรัฐและประเทศต่างๆในแถบนี้ไม่น้อยนะครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ วีโอเอไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X รวมทั้ง Subscribe YouTube วี โอ เอ Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify วี โอ เอ Thai นะครับ ครับขยับมาดูรายงานการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างครับวันนี้ก็ใช้คำว่าปิดตัวสับสนเหมือนที่คุณนิติการพูดบ่อยนะครับ เริ่มต้นที่ดาวโจนส์นะครับวันนี้ปิดลดลง แปดสิบเอ็ด จุดหรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด จุด แต่ เอส แอนด์ พี นิ่งครับ ปรับลงนิดน้อยแทบจะไม่เปลี่ยนที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด จุด ส่วน NASDAQ บวก สี่สิบเจ็ด จุด หรือ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบแปด จุดครับ ราคาทองคำในวันนี้ก็ซื้อขายลดลง หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสองดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหนึ่งดอลลาร์แลกได้ สามสิบหกบาทแปดสิบ สตางค์ครับ มาดูประเด็นข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะครับและเป็นธุรกิจเรื่องของบริษัทจีนนะครับหลายแห่งชนะการประมูลใบอนุญาตเพื่อสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ สี่ โครงการในอิรักในวันที่สองของการประมูลจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีกระทรวงน้ำมันอิรักเมื่อวันอาทิตย์ครับ ใบอนุญาตสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ยี่สิบเก้า โครงการในอิรักถูกนำมาประมูลในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตปิโตรเลียมในประเทศโดยมีบริษัทจากยุโรปจีนอิรักและกลุ่มประเทศอาหรับมากกว่า ยี่สิบ แห่งที่ผ่านการคัดเลือกให้เข้าร่วมประมูลได้ ตั้งแต่เริ่มมีการประมูลเมื่อวันเสาร์นะครับมีเพียงบริษัทต่างชาติจากจีนเท่านั้นที่ชนะการประมูลได้ครับคุณทิติการ
ค่ะ
โดยได้ใบอนุญาตไปแล้วรวม เก้า โครงการขณะที่ Car Group ของอิรักได้ไป สอง โครงการครับ การประมูลครั้งนี้ไม่มีบริษัทจากอเมริกาเข้าร่วมนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีอิรักโมฮัมเหม็ดชีอาเพิ่งเดินทางเยือนสหรัฐและพบกับผู้แทนของบริษัทอเมริกันหลายคนเมื่อเดือนที่แล้วก็ตาม บริษัทน้ำมันนอกชายฝั่งแห่งชาติจีนหรือ China's National Offshore Oil Corp หรือ ซีนุก นะครับรวมทั้งบริษัทเจิ้นหัวบริษัท Anton Oil Field Services และบริษัท Sinopec ของจีนก็คือเป็นผู้ชนะการประมูลในครั้งนี้ครับ ขยับมาเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีกันบ้างนะครับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมและสภาพต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกลายมาเป็นแรงผลักดันให้ทีมนักวิจัยในรัฐแคลิฟอร์เนียเริ่มพัฒนาระบบเซ็นเซอร์ที่มีความไวต่อการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงต่างๆเพื่อตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยมีรายละเอียดจากเจเนียดูโลผู้สื่อข่าว วี โอ เอ มานำเสนอครับ
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตลอสแองเจลิสหรือ ยู ซี แอล เอ กำลังพัฒนาควอนตัมเซนเซอร์รุ่นใหม่ ซึ่งผู้เกี่ยวข้องเชื่อว่าจะช่วยปรับปรุงความแม่นยำในการวัดความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในน้ำหรือในอากาศ
Some things that can be early markers of
ศาสตราจารย์ปิเฮนะนารัง นักวิจัยจาก ยู ซี แอล เอ กล่าวว่า สัญญาณเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น คือการตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพของมนุษย์ ในแง่การตอบสนองที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงคุณภาพอากาศ เซอร์จิโอ คาบาโฮ คือนักวิจัยจาก ยู ซี แอล เอ อีกคนที่มีส่วนร่วมในงานนี้ และกำลังมุ่งความสนใจไปยังการถอดรหัสคุณลักษณะควอนตัม ซึ่งคล้ายกับลายเซ็นหรือลายนิ้วมือ อันเป็นเอกลักษณ์ของโมเลกุล ด้วยการใช้ลำแสงเลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงสองลำ ยิงเข้าไปยังโมเลกุล พร้อมการประทับข้อมูลด้านเวลาและสถานที่ด้วย
You collect the hundreds or thousands of them that you have.
คาบาโฮอธิบายว่าเมื่อคุณรวบรวมข้อมูลได้หลายแสนชิ้น คุณจะสามารถอ่านข้อมูลได้ทั้งแบบแยกปัจเจก และสรุปแบบองค์รวมสำหรับข้อมูลที่มีความเชื่อมโยง ซึ่งจะทำให้คุณมองเห็นภาพเหตุการณ์ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันได้ ด้วยคุณสมบัติที่เกี่ยวพันกันของควอนตัม เมื่ออนุภาคของแสงโฟตอนหนึ่งอนุภาครับรู้ถึงการมีอยู่ของโฟตอนอีกหนึ่งอนุภาค ตัวเซ็นเซอร์ก็จะสามารถวัดความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ห่างไกลออกไปในระยะหลายกิโลเมตรได้ หนึ่งในสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมที่สามารถนำเทคโนโลยีควอนตัมเซนเซอร์มาประยุกต์ใช้ ก็คือวิกฤตควันไฟจากแคนาดาที่ลอยมาปกคลุมมหานครนิวยอร์ก ที่นักวิจัยชี้ว่าเซ็นเซอร์ดังกล่าวสามารถคาดการณ์ได้ว่าบริเวณใดของเมืองจะได้รับผลกระทบ ควันไฟจะคงอยู่นานเท่าใด รวมไปถึงสามารถระบุสารปนเปื้อนบางชนิดที่ปะปนมาทางอากาศได้ด้วย อย่างไรก็ดีเดนิสคิมนักวิจัยอีกรายจาก ยู ซี แอล เอ กล่าวว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น
One of the things that we can do with quantum sensors is detect changes in magnetic fields.
คิมให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งหนึ่งที่ควอนตัมเซนเซอร์ทำได้ คือตรวจจับความเปลี่ยนแปลงในสนามแม่เหล็ก
So you can have
อย่างเช่นในกรณีของประเทศหนึ่งๆที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง การใช้ระบบนี้ที่ตรวจสอบพบความตอบสนองหรือ
earthquake.
sensitivity ในพื้นที่ในระดับที่ไวมาก จะช่วยให้สามารถทำนายเหตุแผ่นดินไหวก่อนเกิดขึ้นจริงได้ ทั้งนี้นะครับเหล่านักวิทยาศาสตร์คาดว่าภายในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้านี้ เทคโนโลยีควอนตัมเซนเซอร์จะถูกนำไปประยุกต์ใช้ในวงกว้างขึ้น โดยเฉพาะในด้านวิทยาศาสตร์ ภูมิอากาศ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันส่งท้ายวันนี้เป็นเรื่องของความสวยงามที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนาะ
ใช่ค่ะ ดูแล้วก็หลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ชมนะคะ อย่างเช่นเราเราก็ได้ชมผ่านวิดีโอกันไปในรายงานของเราที่ออกอากาศทาง
อืม ครับ อืม
Facebook นะคะ ทาง YouTube แล้วก็ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ นั่นก็คือปรากฏการณ์แสงเหนือหรือออโรรานะคะ
อืม
ที่สร้างความสว่างสดใสให้กับท้องฟ้าในยามราตรีในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ค่อยๆโบกมือลากันไปแล้วนะคะ หลังจากผลกระทบจากจุดดำบนดวงอาทิตย์ที่เกิดขึ้นจากพายุสุริยะต่อพื้นโลกนั้นเริ่มจางหายไปแล้วนะคะ ตามคำอธิบายของนักวิทยาศาสตร์เมื่อวันจันทร์ค่ะ โดยตั้งแต่เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ปรากฏการณ์พายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่าสองทศวรรษนั้นส่งผลให้ท้องฟ้าในหลายพื้นที่ของอเมริกา ทัสมาเนียและบาฮามาส รวมทั้งอีกหลายแห่งที่ตั้งอยู่ห่างจากขั้วโลกไปมาก สว่างสดใสอย่างที่เห็นนี้นะคะ ด้วยแสงเหนือที่ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวมาก่อนค่ะแต่ว่าเอริก ลากาเดก นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จาก Observatoire de la Côte d'Azur ในฝรั่งเศสบอกกับผู้สื่อข่าว วี โอ เอ นะคะว่าช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นยากมากนี้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ
อืม
การปลดปล่อยก้อนมวลจากโคโรนาหรือ ซี เอ็ม อี ครั้งแรกของพายุสุริยะครั้งล่าสุดนี้ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันศุกร์ตามเวลามาตรฐานสากลนะคะ อ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐหรือโนอาค่ะ หลังจากนั้นอุบัติการณ์นี้ก็ถูกประกาศยกระดับเป็นพายุสนามแม่เหล็กโลกระดับสูงสุดขีด ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสาม ซึ่งในครั้งนั้นเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Halloween Storm ซึ่งทำให้เกิดภาวะไฟฟ้าดับในสวีเดน และทำให้โรงไฟฟ้าในแอฟริกาได้รับความเสียหายด้วยนะคะในตอนนั้นแต่ว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้ก็สร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลกนะคะ
อืม ครับ
ก็พิสูจน์ได้จากภาพถ่ายของท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ถูกแต่งแต้มด้วยสีชมพูสีเขียวและสีม่วง ซึ่งมาจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ ตั้งแต่ออสเตรียในยุโรปไปจนถึงเกาะทัสมาเนียในออสเตรเลียด้วยสวยงามมากจริงๆมีทั้งสีเขียวสีม่วงสีชมพู
ครับ อืม
เรียกว่าเต็มไปด้วยท้องฟ้านี่มีแต่สีสันในยามค่ำคืนนะคะ
ครับ
ลากาเดกอธิบายว่าแม้ยังมีฤทธิ์ของพายุสุริยะในค่ำคืนวันอาทิตย์อยู่แต่ว่าผลกระทบของปรากฏการณ์นี้ค่ะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในพื้นที่ที่มีลัติจูดต่ำอย่างกรณีของฝรั่งเศสได้นะคะเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์
ครับ
ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในช่วงที่พายุสุริยะยังไม่สงบลงนี้ค่ะปรากฏการณ์แสงเหนือจะยังคงดำเนินต่อไปนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าเฉพาะในภูมิภาคเหนือสุดหรือว่าใต้สุดของโลกเท่านั้นเอง
อืม อืม
ส่วนผลกระทบต่อระบบต่างๆบนโลกที่หลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะส่งผลหนักหนักหน่วงเลยทีเดียวปรากฏว่ารายงานข่าวค่ะเปิดเผยค่ะว่าพายุสุริยะในครั้งนี้ค่ะไม่ได้ทำให้เกิดปัญหากับเครือข่ายพลังงานหรือระบบการสื่อสารใดๆเหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อปี
ครับ อืม อืม
สองพันสาม ค่ะคุณนพรัตน์
ครับก็เป็นความงามที่อิจฉาผู้ที่ได้ชม เพราะเราอยู่ในโซนที่มันไม่เห็นนะฮะ ดูภาพนี้ไป
แต่บางคนก็บอกแถวๆนี้ก็ได้เห็นเหมือนกัน
จริงเหรอ
เพราะว่าแต่ว่าเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสภาพอากาศเราค่อนข้างจะไม่ค่อยสดใสฟ้าไม่ค่อยเปิด
อืม อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการมองเห็น
ครับ
แสงเหนือที่หลายคนเนี่ยได้ได้ชมกันได้บันทึกภาพแล้วก็แชร์ๆกันมาเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่โชคของเรานะ
อืม อืม
รอไปอีกนับนิ้วอีกหลายสิบปี
ไม่รู้ เขาไม่ได้ปรากฏไม่ได้คาดการไว้แต่ถ้ามาก็หวังจะได้ดูหรือไม่ก็ต้องไปดูไกลๆนะฮะขึ้นเหนือไปเลยนะครับก็ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยนะครับผมนพรัตน์ชัยเสริมมงคล
ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนีธิการ
สวัสดีค่ะคุณธีรารัตน์
แสงเหนือที่ดูฉ่ำๆเมื่อวานนี้ดูจากจอทีวีใช่ไหมคะมาจนถึงวันนี้ใช่ไหมคุณนพ่
ใช
ดู
รัตน์คุณนิธิการ
ดูแล้วก็น้ำตารื้นเลยค่ะคุณธีรารัตน์พอพอมาจี้ปมแบบนี้
อืม
<laughs> แต่หลายคนก็บอกว่าสวยจริงๆแล้วก็ในหลายพื้นที่ของอเมริกาก็มีการแชร์กันไปแม้กระทั่งที่นิวยอร์กเองก็มีการแชร์ภาพ
ก็ อืม ครับเออ ก็มีเห็นบ้าง
ความสวยงามนะเพราะเขาก็อยู่เหนือเราไปหน่อยนึงก็จะ
ค่ะ
อืม
มีโอกาสได้ชม
ใช่ฮะก็
ค่ะ
ก็อย่างที่คุณที เอ่อ คุณทีนิการพูดนะครับ ตารื้น อะไรนะ น้ำตารื้นใช่ไหมอืมอืม
น้ำตาคลอเลย
เพราะว่าอยู่แถวนี้ก็เหมือนตอนนั้นนะที่เป็น
ค่ะ
เอ่อ สุริยุปราคาก็ไม่ได้เห็นเต็มดวงฮะ ก็คือมันไม่ใช่จุดของเราอะนะ โชคไม่ดีพอ
แต่ ได้ได้ได้ชมบางส่วนเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เราก็ติดตามกันน่าสนใจแล้วก็เป็นภาพบางคนได้ภาพมาก็เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นหลังภาพโปรไฟล์ตัวเองในสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นของจริงของปลอมเลยเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในภาพหลังพื้นหลังโปรไฟล์ของเพื่อนๆเราเหมือนกันนะคุณนิติการคุณคุณนพรัตน์เหมือนกับผล
อืม ฮะ
ค่ะ
กระทบที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่งคือเนี่ยแหละค่ะเกิดปรากฏการณ์ส่งข่าวกันเป็นกระแสวงกว้างเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนที่อย่างที่บอกนักวิทยาศาสตร์ของฝรั่งเศสเองก็พูดเองว่ามันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ละติจูดต่ำคือปกติก็จะอยู่ตามขั้วโลกหรือว่าแถบสแกนดิเนเวียที่ต้องดันด้นไปดูแล้วบางทีเนี่ยก็ต้องลุ้นอย่างใกล้สุดกับเราก็คือ 阿拉สกา
อื ม ฮะใช่ 阿拉斯加อืม
ก็ต้องลุ้นกันว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยสภาพอากาศเหมาะเจาะที่จะได้ชม
ค่ะ
ฟ้าเปิดไหม
ไหมฟ้าเปิดหรือเปล่าอากาศเป็นใจแค่ไหนนะคะแล้วก็
อืม
ใช้เงินเยอะนะในการที่จะไปตามล่าแสงเหนือเนี่ย
ฮะใช่ นี่คือแบบมีภาพคนแชร์มาเหมือนนั่งดูชิลๆริมทะเลสาบไม่รู้เมืองไหนคือแบบ
เหมือนดูพลุไฟตอนเอ่อวันชาติอเมริกา
ดูเขาสบายมากคือแบบดูหนังฟรีแบบว่าไม่ต้องเสียอะไรเลยนะฮะ ก็แอบอิจฉาเขาต่อไปฮะ
<laughs> ค่ะ ตอนนี้เลยมีอาการน้ำตารื้นและก็ตาร้อนด้วยนะคะเราไปบรรเทาอาการพักผ่อนกันดีกว่านะคะ
ใช่ ฮะ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากวันนี้ข่าวดี